มันน่าหวั่นใจเออ
เออ เฮ้ยพ่อยาอาบเลยอะเหี้ย ลุกขึ้นไม่ไหววะคือแบบโอ๊ยอิ่มอกอิ่มใจหมด
นะ
ฮะ
อะไรอิ่มอกอิ่มใจ
เออมันมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
มันถึงอิ่มอกอิ่มใจมันพูดถึงอิ่มไง
มันไม่ใช่โซ่ใช้คำ
เอาเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ขอโทษถ้าคำผิด
ไม่ใช่มันไม่ได้ผิดในทางที่ไม่ดี
อิ่มอกอิ่มใจ
มันดีเกินอ่ะมันแบบเหมือนมีอะไรอ่ะ
อิ่มอกอิ่มใจเหมือนไงทำให้แบบ
อืมหัวใจพองโต
เออ
เอาเหรอ
อืม
ก็อิ่มใจอ่ะ
เฮ้ยวันนี้อิ่มอกอิ่มใจจังน่ะถ้าเขาพูดขึ้นมาโซ่จะนึกถึงเรื่องอะไรถ้าเขาพูดอย่างเงี้ย
ไม่รู้ ก็บอกกินข้าว
อะไรโซ่
มันฟินอะไรสักอย่างเลยนะ
อิ่ม ฟินบ้า
อิ่มอกอิ่มใจ
ก็คือฟินไงไบร์ททำก็ฟินอยู่เลย
โอ้ย
ตอนไหนวะ
ตอนหนาวเนื้อห่มเนื้อไง
ใช่ไหม ใช่ไหม
หืม ใช่เก็บดีๆหน่อยสกปรก
บอกไปดิไม่ใช่
ใช่อะไร
แน่
อะไร เออใช่
เออ
โอ้ย ชีวิต ไปอาบน้ำดิ
ได้ ใช่
ไม่ไหวแล้ว
โอเคไหม
หนาวเนื้อผม เหนื่อยใจ